ยายปลูกลูกสาวยาย ยายดีก็ปลูกเด้อ
จะเอาแก่หลายแล้วก็แก่หลายเจ็บ เก็บหน่วยแก่หลายนี่มันสิเป็น กว่าที่แล้วตัวที่แล้วเนาะแขนกูกับมีก็แขน
แม่นแล้วต้องขั่วตลอดเวลา
กว่าข้างเดียวมันก็บ่คักแม่
ซื้อแนวขั่ว ซื้อเป็นเครื่องเป็นแนวขั่ว
ปาดที่นั่นมันตื้อ
บ่ได้บ่
หลายหมื่น
ผู้ใดซื้อ
เครื่องปั้นเครื่องขั่วคนน่ะเนาะ
ผู้ใดซื้อ
แพง เครื่องอบเขา
มันเก็บพริกแล้วก็หามาเฮ็ดมันเป็น
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อค่ะเพื่อนๆ อันนี้ต้นข้าวเด้อค่ะ ข้าวมันหล่นตอนนั้นช่วงเพิ่น เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ พอเพิ่นมาไถหดอีกมันถูกน้ำมันถูกฝนมันก็เลย เป็นต้นกล้าเป็นต้นข้าวขึ้นมา มาเก็บพริกอีกคือเก่าค่ะ เมื่อวานนี้เก็บบ่หมด เก็บพริกให้เอื้อย เราบ่มีเวลา เราขั่วพริก เราบ่มีเวลาเก็บ เราขั่วพริกเนาะ ก็เลยมาเก็บให้เรา ลูก แม่เป็นคนขั่ว ลูกเป็นคน เศรษฐกิจพอเพียงเนาะค่ะเนาะ เกษียณแล้วมาอยู่แบบนี้ก็สบายค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็หลายเด้อค่ะ ทั้งเมืองไทยเฮาก็ได้เนาะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะ บางคนเกษียณแล้วถึงจะมาอยู่ได้ บางคนในวัยทำงานค่ะ ทำงานไปนำ เฮ็ดตัวนี้ไปนำก็ได้ค่ะ เนาะค่ะเนาะ เหลือกินเราก็ขาย ใส่สปริงเกอร์ มันได้น้ำ อันนั้นก็จะเป็นป่าปาล์มเลยค่ะเด้อ ของลูกเขยเรา ป่าปาล์ม นั่นคือพี่เขยเราตักน้ำหด อายุ 70 กว่าแล้วเด้อนั่น 75 76 แล้วเด้อ ยังแข็งแรงอยู่ อันนี้เราจะใส่โซลาร์เซลล์เด้อค่ะเด้อ สปริงเกอร์เนาะ จะรอบสวนเราเลยค่ะ พี่สาวกับพี่เขยเนาะค่ะเนาะ นี่ แล้วก็ปลูกป่าพริก อันนี้ป่าพริกเรา บ่ทันได้สุกค่ะ มันก็ยังเขียวๆ อยู่นะ ป่านี่จะงาม พริกเราจะงามป่านี่ ค่ะ เราบ่มีเวลาเก็บ งานเราหลาย ป้าปุ๋ยก็เลยอาสามาเก็บให้เรา มันแดงหมดแล้ว เต็มเลยค่ะ มันสุก ขวัญมันจะหล่น มันจะหล่นออกจากขวัญไหม มันเป็นรา เป็นหยังบ่นี่เพิ่นว่า เดี๋ยวป้าปุ๋ยจะเก็บก่อนค่ะ เก็บก่อนเนาะ สวยแล้ว ลุงบ๊อบอยู่บ้านผู้เดียว ปล่อยลุงบ๊อบนอนบ่ทันได้ตื่น ป้าปุ๋ยมากับพี่สาว อันนี้มันอยู่ทงนาค่ะ มันอยู่ทงนาเนาะ บรรยากาศทงนาเด้อค่ะเด้อ เต็ม ของกินอยู่ของกินเต็ม เดี๋ยวป้าปุ๋ยเก็บพริกแป๊บหนึ่งค่ะ อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ก็ดีเด้อค่ะเพื่อนๆ ไปเนาะ บักพริกก้นสัน ตำน้ำพริกแซ่บ ตำน้ำพริกกะปิแซ่บเด้อพริกอันนี้ นี่มะเขือ เก็บมะเขือก่อนค่ะ มะเขือ มะเขืออีหยังบุนี่ มะเขือเปราะ มะเขืออีหยังบุนี่ หน้าแล้งมันก็ได้เท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะ มันบ่คือหน้าฝน น้ำนี่จากน้ำบาดาลเด้อค่ะเด้อ เป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะ จากน้ำบาดาลค่ะ ป้าปูสิพาไปเบิ่งโซลาร์เซลล์ เนี่ยค่ะ น้ำบาดาลจะอยู่ตรงนี้เนาะ ใส่แผงโซลาร์เซลล์ เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นน้ำบาดาล อันนั้นก็จะเป็นอิหยัง หม้ออิหยังเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นั่นแหละค่ะ บ่ได้ใช้ไฟฟ้าเด้อค่ะเด้อ น้ำบาดาลมันก็สิตาดตาดตาดขึ้นจากนี้ละ เปิดขึ้น เปิดปิดวาล์วไว้ วาล์วฝั่งนี้ก็จะไปอยู่ในสระ วาล์วฝั่งนั่นก็จะเป็นตามสวนพุ้นละค่ะ สวนหมากพริกหมากอิหยังแล้วพุ้นละ สะดวกสบายค่ะ เป็นป่าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ นี่แล้วป้าปูก็อยากมาใช้ชีวิตแบบนี้แหละ ลูกหน่อไม้หน่อนี่ค่ะ นี่ละป้าปุ๋ยสิเซ็ตป้าปุ๋ยมื้อใดมื้อหนึ่งละหน่อไม้หน่อนี่ ออกหลายอยู่ค่ะหน่อไม้ อีก หน่อหนึ่ง เป็นหน่อไม้เลี้ยงเด้อค่ะเด้อ หน่อไม้เลี้ยงเนาะ ออกทุกกอเลยค่ะ อันนี้ก็ยาวแล้วนี่ หน่อนี่ ยาวแล้ว แล้วก็คือจะหักเอาก็น่า อุ๊ย บ่หักดอก เดี๋ยวมื้อรุ่นค่อยมาหักเอา ค่ะ สิไหลตาดตาดตาดลง ลงนี่ละ อันนี้แต่น้ำประปา น้ำบาดาลทั้งนั้นเด้อค่ะเด้อ นี่สระนี่ น้ำบาดาล สระกว้างอยู่ ว่ามันสิเป็นไร่พุ่นบ่ เป็นไร่เลยล่ะค่ะนี่ เกือบไร่พุ่นละสระนี่ ริมสระนี่ก็ปลูกยางนาบ่ อีหยัง เอิ้นเนาะ ยางนา ต้นยางนา แล้วก็ โอ้ ปลาแล้วพุ่น ปลาอีหยังเนี่ยบุ โอ้ย บ่อนยุบยับยุบยับอยู่ปลา พุ่นน่ะ เบิ่ง โอ้ ปลาหยังเนาะนี่ โอ้ ปลานิล ปลาอีหยัง พุ่นน่ะ เบิ่งดูพุ่นน่ะ เห็นบ่ค่ะ เต็มอยู่ เขียวปื้อๆ อยู่ บ่อนอยู่ตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่พุ่น อันนี้สระนี่ขุดได้ประมาณ 2 ปี ปี 2 ปีนี่แหละค่ะ เอามาสระนี่ สระนี่เป็นสระเก่า ฮะ พุ่นนะคะ อันนี้สระเก่าแต่หลายปีแล้วนี่ เป็น 10 ปีแล้วสระนี่ โอ้ นิลปลาตะเพียน โอ้ พุ่นน่ะ ปาด มาทำบ่ทันได้ใหญ่ด้วยนี่ ปลานิลเนี่ย เอาก็เอาลงติ โอ้ ปลาปีหนึ่งว่าติ บ่ทันได้ถึงปี ปลาสีแดงก็มี ปลาอิหยังก็เนี่ย สีแดงเนี่ย ปลาไหนว่าซั่น กินอาหารปลาเต็มอยู่ บ่แม่นเลี้ยงขายเด้อค่ะเด้อ เอาไว้กิน
วันบ่ได้ลงกัน นี่ก็พอกินอยู่นะ บ่แพ้ตากแดดเป็นกิโลเดียว แดดเด้อ
นี่ค่ะป้าปุ๋ยเก็บได้เช้านี้เนาะ เกือบเต็มคุถังเด้อค่ะเด้อ อันนี้คั่วแล้วค่ะ คั่วแล้ว ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ อันนี้ปั่นแล้วค่ะ อันนี้รอปั่นเด้อค่ะเด้อ หลานก็เอาใส่ครกตำหยาบๆ เนาะค่ะเนาะ ใส่ครกนี่ เอามาตำ อันนี้รอปั่นค่ะ หลานก็ไปทำงานแล้ว เฮ็ดงานอยู่ อบต. คนนี้แผนกคั่ว ส่งตลาด